บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ผมนายอาหะมะเพายัน ฮามะนะครับ ก็ปลัดอำเภอไม้แก่นนะครับ รับผิดชอบตำบลไทรทองนะครับ ก็รู้สึกนะครับ ก็ยินดีอย่างยิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ ที่ได้มา ทำวิจัยนะครับ ในส่วนของ ต้นจากนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็เนื่องจากในพื้นที่ของอำเภอไม้แก่นนั้นนะครับ มีในส่วนของต้นจากนะครับ เป็นทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เป็น สิ่งที่นะครับอยู่ในพื้นที่นะครับ ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่นำ มาพัฒนาเป็นน้ำส้มนะครับ จากจากนะครับ ทีนี้ทางมหาวิทยาลัยนะครับ ได้เข้ามานะครับ ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ในการซึ่งพี่น้องประชาชนนั้นจะมีในส่วนของภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ในส่วนของทางมหาวิทยาลัยนั้น เรามีในส่วนของ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ ในเรื่องขององค์ความรู้ตรงนี้ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันนะครับ เพื่อที่จะมาต่อยอดนะครับ พัฒนานะครับ ตัวนี้เพื่อให้เกิดในส่วนของรายได้นะครับ เพื่อที่ส่งผลให้เกิดในส่วนของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอไม้แก่นต่อไปครับ ขอบคุณครับ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ และผมขอบคุณทุกท่านที่มาออกมาให้กำลังใจกับพวกเรานี้ ที่มาสมทบงานของหมู่บ้านโพธิ์เทศหมู่ 5 ตำบลไทรทอง งานนี้เป็นงานของผู้ย่าตายายครับ สมัยถ้าเราไม่ทำต่อคือน่าจะหายแล้วงานนี้ เพราะว่าน้องๆ วันนี้มาสานต่อจากผู้เฒ่าผู้ใหญ่วันนี้ แล้วก็ผมขอขอบคุณมาทาง มอ. ให้ความร่วมมือกับพวกเราวันนี้